สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำการ เก็บรักษาเห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ด Kantarell นะคะ ซึ่งเป็นเห็ดที่สวีเดน อันนี้เก็บมานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเบื้องต้น เก็บเม็ดใส่ถุง วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการล้างแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ เพื่อให้เห็ด Kantarell เก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าทำตามวิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้ถึง 1-2 ปีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราทำกันยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็จะทำการล้างน้ำเพื่อทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็เราทำการเตรียมน้ำในอ่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ก็จะเบาๆนะคะ ให้ฝุ่นให้เศษหญ้าเศษดินนะคะ ออกจากเห็ดนะคะ ซึ่งตอนที่เราเก็บมาจากป่านะคะ เราก็ได้ทำการใช้แปรงนะคะ ปัดๆๆนะคะ เอาเศษฝุ่นเศษดินเศษหญ้าอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเข้าตู้ ทีนี้ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการล้างนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้มัน สะอาดนะคะ เราก็จะทำการล้างสักสองสามน้ำนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำความสะอาดดีแล้วนะคะ ตอนที่เราเก็บจากป่าเนี่ย ขั้นตอนล้างมันก็อาจจะไม่ต้อง ยุ่งยากสำหรับเรานะคะ นี่นะคะ เราจะเก็บไปกินนะคะทำซอสทำอาหารนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนสวีเดนก็จะชอบกันมากเลยนะคะ เห็ด Kantarell เขาจะเอาไปใส่ในซอสนะคะ กินกับสเต็ก บางทีคนไทยก็เอาไปดัดแปลงนะคะทำเป็นผัดทำเป็น ลาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบ เพราะว่า Kantarell เนี่ยจะมีกลิ่นหน่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ล้างให้สะอาดนะคะ ก็จะล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ ค่ะ หาตะแกรงนะคะ ใส่เพื่อว่าจะได้กรองให้มันสะอาดน้ำนะคะ นะคะ เพราะว่าเห็ดอันเล็กๆเนี่ยค่ะอร่อยนะคะบางคนก็ชอบเห็ดใหญ่ๆเนาะเราชอบแบบพวก กำลังดอกกำลังกลางๆเล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็พักทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ทีนี้พอเราล้างเสร็จแล้วพอมันสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาลงพักใส่ตะแบงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่2นะคะก็เดี๋ยวเราเอาเห็ดนะมาทำการผ่าเป็น2ซีกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บเข้าตู้ง่ายนะคะเราก็ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าตู้เย็น มันจะ เผื่อมันจะแตกออกอีกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันเละค่ะ หั่นสักครึ่งหนึ่งก็พอแต่ว่าถ้าไหนใหญ่ก็เราก็ค่อย ปาดออกนะคะก็ดูว่า ตรงไหนสกปรกตรงไหนเสียแล้วก็ตัดทิ้งนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ส่วนใหญ่ดอกก็เล็กก็เอาไปทั้งดอกเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่เราผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะต่อไปขั้นตอนที่3ก็เดี๋ยวเราจะทำการนำเห็ดนะคะลงมาผัดนะคะ เพื่อนๆไปสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำจากเห็ดจะเริ่มออกมาแล้วนะคะ เราต้องการที่จะทำให้เห็ดมันแห้งนะคะ เอาน้ำออก แล้วเราก็เพิ่มความร้อนนะคะเป็นสักประมาณ9นะคะ ถ้าน้ำมันเยอะเราก็ เทน้ำออกนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะจนมันงวดนะคะจนน้ำมัน อย่าให้มันไหม้นะคะเพื่อนๆ ก็เคี่ยวเบาๆนะคะ เห็ดเริ่มเละแล้วนะคะเราอย่าหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ นะคะผัดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มงวดนะคะ เห็ดก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเห็ดที่เราได้ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะผัด2แบบนะคะแบบชาวสวีเดนอันนี้เขาจะผัดเก็บไว้ทำเป็นซอสนะคะซึ่งกินกับเนื้อสเต็กนะคะ ก็ผัดแค่พอให้น้ำมันแห้งนะคะอันนี้ก็คือผัดให้น้ำมันซึมเข้าไปกับเห็ดแล้วก็รอให้น้ำมันงวดนะคะมันก็จะดูแฉะๆหน่อยนะคะอีกแบบนึงอันนี้เราจะผัดแบบไทยนะคะก็คือเราจะ ผัดจนน้ำมันเริ่มออกจากเห็ดแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะจนมันแห้งอันนี้เราจะเก็บไว้ทำเป็น น้ำพริกหรือว่าทำผัดนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พอเราทำการผัด แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ แล้วก็ทำการแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ เตรียมเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ก็เป็นแบบไทยที่ผัดให้มันแห้ง อันนี้ก็แบบชาวสวีเดนทำเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะ ซึ่งวิธีการแบบนี้ที่เราทำมันจะเก็บได้นานนะคะ เก็บได้ถึง 2 ปีเลยนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทำกินได้เลยนะคะ แล้วเราก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็มีเห็ดเก็บไว้กินเป็นปีเลยนะคะ